어디 있습니까? 이거는
ทับเมนวีเอสอง
맞아요. พระปราง탑หรือ탑 맨 위에 있어요. 네. 그러면 이게 무슨 불상입니까? 불상인가요? 뭐가요? 코끼리는 일단 이런 것들 우리는 설명해 줘야 돼요. 보는 것은 일단 먼저 설명하고 어떻게 설명할까요?
เอราวัณ이라고 ซัมเก
ซัมเก
ซัมเกมอรี는 코끼리
세 개의 머리 ไม่ทำเกนะ 세 개 เวลาเป็นลักษณะของการนับนะครับเราเป็น 세 개 세 개의 머리 가지고 있는 에라완 코끼리라고 합니다. อย่างนี้ก็ได้ถ้าจะพูดเป็นประโยคเดียวหรือจริงๆถ้าเราไม่ถนัดในการที่จะแบบประโยคซ้อนประโยคเรายังแบบมีความรู้สึกมันยากอยู่เราตัดสั้นๆทีละประโยคก็ได้นะครับนะ이것은 이 소상은 에라완 코끼리입니다. 머리가 세 개 있습니다. เห็นไหมคำมันง่ายลงกว่าเดิมเยอะเห็นปะนะครับแล้วฉะนั้นเนี่ยเราสามารถตัดทอนได้คือถ้าเรารู้สึกเฮ้ยการพูดซ้อนๆมันยากสำหรับเราเนี่ยเราค่อยๆฝึกไปทีละนิดทีละนิดนะครับนะ그리고 에라완 코끼리 위에 뭐가 있어요?
อิน
เอ่อ
อินดูราชินซัง
있습니다.
เออ
นะ อินทราอินทราก็คือพระอินทร์นั่นเองอินทราชินสังชินสังในตรงนี้ชินก็คือเทวรูปนะครับนะแปลว่าเทวรูปชินสังคือเทพเจ้านะครับแต่ถ้าสมมติเราจะพูดถึงพวกรูปปั้นทั่วไปเนี่ยนะรูปปั้นเล็กๆเราจะเรียกโซซังนะถ้าเป็นพระพุทธรูปเราจะเรียกพุลสัง พุลในที่นี้ก็คือมาจากศาสนาพุทธนั่นเองนะครับพุลสังแต่ถ้าพูดถึงเทวรูปนะก็คือเอาคำว่าเทพเข้ามาใส่ก็เป็นชินสังนะครับซังพวกนี้ก็จะเป็นพวกรูปปั้นนั่นเองนะฮะแล้วจริงๆอย่างรูปปั้นช้างอย่างเงี้ยเราก็จะเรียกว่าอะไรครับ코끼리상อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่เป็นรูปปั้นอะไรแล้วก็บอกไปนะครับเป็นลักษณะนั้นนะครับนั้นนะเอราวัณ코끼리 위에 인드라 신상이 있습니다. 앉아 있습니다. 타고 있습니다. ใช้ได้หมดเลยนะครับ자 이거는 무엇입니까 여러분? 뭘까요? 이런 것들 태국에서 기관들은 정해진 이름이 있어요. มีชื่อที่เขากำหนดเอาไว้ให้อยู่แล้วนะครับนั้นทททหรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภาษาเกาหลีเราพูดว่าอะไรใครจำได้บ้าง
태국 관광청
맞아요. 태국 관광청นะครับนะช่องในที่นี้ก็เป็นเหมือนกรมเป็นแบบเป็นกรมเป็นลักษณะของหน่วยงานแต่여기는 지금 여러분 보고 있는นะ 태국 관광청 마크นะครับมาร์คสัญลักษณ์นั่นเองนะครับนะตราสัญลักษณ์เราใช้คำว่ามาร์คทับไปเลยก็ได้นะครับ 무엇입니까 여러분? 돈이잖아요. 돈. 이 돈은 뭐라고 하셨어요, 여러분? 기억해요? 기억나세요? เหรียญภาษา
เหรียญสิบอันนี้
เราพูดว่าอะไรเหรียญ10
เอ่อ
อันดับแรกเหรียญ10ภาษาไทยอ่ะผมเคยบอกหลายครั้งมากว่าเวลาที่เราพูดภาษาไทยนะครับภาษาไทยมันจะพูดไปแบบพูดคำขยายออกไปข้างๆนึกออกปะนะพูดไปเรื่อยๆแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเวลาพูดภาษาเกาหลีภาษาเกาหลีคำขยายมันจะถูกมาอยู่ข้างหน้าครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราพูดอะไรก็ตามคำขยายมันต้องมาอยู่ข้างหน้านะฮะแต่เช่นคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าฉันก็เลยนะฮะ내 앞에 앉은 사람เห็นปะคนที่นั่งอยู่ข้างหน้าฉันเพราะนี้เหมือนกันเหรียญ10 บาทภาษาไทยมันถูกขยายเองถูกป่ะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องถูกกลับย้อนขึ้นมาครับมันก็จะเป็นอะไรครับ 십 바트 짜리 โอเค 십 바트 แล้วก็เหรียญเหรียญภาษาเกาหลีเราพูดว่า
วงจร
จอนว่าใจ동전ถ้าเกิดว่าเป็นกระดาษที่ทำด้วยเงินนั้นเราเรียกว่าภาษาไทยคือธนบัตรถูกไหมธนบัตรเนี่ยภาษาเกาหลีเรียกว่า 지폐 지폐 นะ 지폐 อันนี้คือ 동전 นะ 동전 นะครับแต่พวกนี้ทั้งหลายทั้งปวงก็จะเป็นหน่วยเงินที่เป็น현금ถูกไหมถ้าเป็นเงินสดทั้งหลายแต่เนี้ยเราต้องบอกให้ถูกว่าเอ้ยมันคือ동전นะ 십 바트짜리 동전은 새벽 사원 그림도 나와 있습니다 นะบนเหรียญ10 บาทอ่ะก็มีรูปของวัดอรุณเนี่ยนะครับนะอยู่ด้วยนะเพราะฉะนั้นนะครับ 십 바트짜리 그림 นะครับก็จะเป็นแบบนี่คือวัดอรุณคร่าวๆ